การทำ personal branding หรือว่าการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ทุกวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ๆ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวเรา หรือกระทั่งธุรกิจของเราเองนะคะ มีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างไม่ซ้ำกับใครเลยที่เป็นคู่แข่งของเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังสนใจคอร์ส Brand Leadership ของทาง BIZ CUBE Chula นะคะ วันนี้เนี่ยเอมมี่ก็เป็นหนึ่งในวิทยากรของคอร์สนี้ด้วย จะมาสอนในส่วนของ Branding in Action สำหรับธุรกิจ SME ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจะขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้ทุกท่านรู้จักกันก่อนนะคะ ตัวเอมมี่เองตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็น Co-founder และ CMO ของรีสอร์ทชื่อว่า Verona at Tublan อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดให้กับธุรกิจ SME ซึ่งเป็นแบรนด์ดังมากมายในประเทศไทยนะคะ รวมถึงเป็น speaker นะคะ สอนคลาส marketing และ branding ให้กับธุรกิจต่างๆ ซึ่งเนื้อหาสนุกๆที่เราจะได้เรียนกันในคอร์สนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่การทำแบรนด์สำหรับธุรกิจอย่างเดียว แต่เอมมี่จะสอนในเรื่องของการทำแบรนด์ตัวบุคคล หรือการทำ personal branding ให้กับทุกคนเรียนรู้ด้วยค่ะ การทำ personal branding หรือว่าการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ทุกวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวเรา หรือกระทั่งธุรกิจของเราเองนะคะ มีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างไม่ซ้ำกับใครเลยที่เป็นคู่แข่งของเรานะคะ ซึ่งเทคนิคในการทำ personal branding หรือว่าการสร้างตัวตน ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็โดดเด่นแตกต่างเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นแบบไหนก็เป็น หรือว่าเราอยากจะแสดงอะไรออกมาก็แสดงออก เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับ target audience หรือว่าผู้ชมผู้ติดตามของเราได้นะคะ แต่เคล็ดลับหรือว่าเทคนิคที่จะทำให้การสร้างตัวตนเนี่ยประสบความสำเร็จก็คือ I กับ me ค่ะ I หมายถึงว่าสิ่งที่เรามองเกี่ยวกับตัวเราเองนะคะ เราถนัดอะไร เราเก่งอะไร เรามีความเชี่ยวชาญในด้านไหน ส่วน me เนี่ยเป็นสิ่งที่คนภายนอกมองเราค่ะ เขามองว่าเราเก่งอะไร เขามองว่าเรื่องไหนที่เราพูดแล้วเนี่ยน่าสนใจ เขาอยากจะติดตามเราด้วยเรื่องอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิคคือการเอา I กับ me มา cross กันนะคะ แล้วหาว่าจุดไหนที่เราถนัดและเป็นจุดเดียวกันกับที่คนภายนอกมองเราด้วย นั่นแหละค่ะ จะเป็นแก่นหลักสำคัญที่เราเอาไปต่อยอดทำให้การสร้างตัวตนของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ นอกเหนือจากการทำ personal branding แล้วเนี่ยก็ยังมีเทคนิคเคล็ดลับจากแบรนด์ดังสำหรับธุรกิจ SME อีกมากมายเลย จะมาถอดบทเรียนให้ฟังกันแบบเนื้อๆเน้นๆ เรียนจบแล้วก็คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราได้เลยทันทีค่ะ ถ้าใครกำลังสนใจอยู่อย่ารอช้านะคะ สมัครกันเข้ามาเยอะๆก่อนที่คอร์สจะเต็มค่ะ